กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม แดงนี่เรามาออกพอนานะครับเนาะ พอเข้าใหญ่แล้วครับผม อันนี้ก็งามเนาะครับเนาะเป็น นี่เข้ามันได้กินปุ๋ยครับเข้าเดือนปลายแล้วครับผม เนาะ เหมาะครับ ยามแรงเนาะ ยามแรง วันนี้สีจะมืดฟ้ามัวฝนนะครับเนาะ จะมีฟ้ามีฝนแล้วครับ นะครับ ฝนตกมาสักแห่เนาะ เอาสักแห่ มันดับฝุ่นเนี่ยครับครับมันมืดฝุ่นหรือมืดฝนบ่ฮู้นะบัดเดี๋ยวนี้นะ อันนี้ก็ใกล้ นี่ก็ ได้เดือนปลายแล้วครับอายุของต้นข้าวเข้าเนาะ นี่เจ้าเพิ่นใส่ปุ๋ยรักษาดีครับใส่ปุ๋ยนักตรงนี้ เหมือนของผู้ช่วยครับของผู้ช่วยได้กินปุ๋ยน้อยเหลืองสีวะครับ งามของเพื่อนนะครับผม โอ้ ครับเนาะ เอาพอแล้วครับไปเก้าไปกอใหญ่นะครับเนาะ ครับ อย่างนี้ใหญ่นะแกแล้วครับผม เก้าเข้าอวบอิ่มเนาะครับเนาะ ครับ ยานาเขาได้อย่างอี้นี่ก็เหมาะนะครับเนาะ พอเก้าเข้าแล้วครับเริ่มบะเริ่มบานแล้วครับ ได้กินปุ๋ยกินเอ้ยเนาะ ครับ เหมาะขึ้น งาม พอครับแน่นเทียแน่นเทียกเลยเนาะครับเนาะ วันนี้อากาศครับลม ลมแล้วมันเหมือนมีควันนะครับเนาะ เหมือนมีควันครับ เจ้ายังหนาวอยู่นะครับเนาะก็ลั่งเป็นอย่างนั้นครับเนาะใกล้เข้าตั้งจ้องตั้งอย่างก็ หนาวก็ลั่งหายแล้วครับเนาะ เอากัวเข้าติดหนาวนะครับเนาะ ช่วงนี้แมงสำนักเลยนะครับ แมงสำนักเนาะ มันยังหู้เป็นไรปีเนี้ยครับแมงนัก ต้องอาศัยกับแมงนะครับเนาะต้องพ่นยุกพ่นยามันนะครับ เอากัวเชื้อราอย่างลงอะครับมันห้อนอย่างเงี้ยห้อนเมื่อวันห้อนเนาะ หัวเจ้ายังเย็นอยู่ครับ เจ้าหมอกยังลงอยู่อะครับเนาะ เอาก็โอ้กลัวมันนะครับเนาะ ครับผมวันนี้เอาปลามาพอแล้วอีกแล้วนะครับเนาะ มันจ้างจะไปถ่ายไหนครับมันก็อยู่กับตุงกับแหน่เนี่ยครับอยู่บ้านก็ ออกมาตุงเนี่ย อยู่ตุงก็เข้าบ้านมีเรื่อยครับ กิจวัตรประจำวันเนาะผมได้ไปไหนนะครับ การงานผมได้ไปทำอย่างที่ไหนนะครับอยู่กับตุงกับบ้านด้วยนะครับ ผม วันนี้ก็ขอ เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับที่รับชมและก็ติดตามเพื่อกำลังใจนะครับเนาะ ครับวันหน้าเดี๋ยวเข้าออกนี้ออกงวงก็จะมาถ่ายให้พอแหมครับ พอความงามของตุ่งของน้านะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณครับ